ปูก้อนใหญ่มากปูก้อนใหญ่มาก แม่ขอเหมาหม้อนี้คนเดียวนะ อย่าแย่งนะ อันนี้เนื้อปู วันนี้จะพาทุกคนมากินน้ำยาปู เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะได้ตามรูปนี้หรือเปล่าพี่ปูพากินนะ ไปดูค่ะ คนที่นี่ต้องบอกนะ เมนูเยอะแยะมากมายเลยนะ น้ำยาปูน้ำยาป่านะคะ แกงเขียวหวานนะคะ มีทอดมันด้วยนะคะอุ้ยเมนูน่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้หอยจ้อเมนูกินเล่นจุบจิบก็มีนะคะ เยอะเลย อันนี้คืออะไรอ่ะเธอ เกี๊ยวยักษ์เกี๊ยวบางทรายหูหรือว่าใครจะสั่งแบบว่าซื้อปูเป็นก้อนๆแบบนี้กลับไปกินที่บ้านก็ได้นะคะ อันนี้ปูเนื้อปูขาวมากเลย จะไม่เหมือนปูตัวนี้นะ ปูตัวนี้จะดำนิดนึง <laughs> เหนียวด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าปูร้านนี้จะนุ่มไหม เขาจะขายเป็นเซตๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีน้ำยาปู มีปีกไก่ มีขนมจีน แล้วก็มีทอดมันด้วยเธอ มีเป็นเซตเซต A เซต A เป็นน้ำยาปู เซต B ก็จะเป็นแกงเขียวหวาน แล้วก็เซต C น้ำยาป่าลูกชิ้น แต่วันนี้เราจะพามากินน้ำยาปูแบบนี้นะคะเราสั่งเซต A ไปนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหนมาแล้ว ดูสิ เมื่อกี้นี้เห็นรูปหน้าร้านปะเนื้อปูเป็นก้อนๆเลยใช่ปะ อาร์ตไม่ผิดหวังแม่ ดู ก้อนจริง ก้อนใหญ่จริงอุ้ยควันบอกเลยว่าหอมมาก หอมเครื่องแกง อยากให้ทุกคนได้กิน หอมจริงๆ หอมจริงๆ อันนี้ก้อนปูนะไม่ใช่ลูกชิ้นนะเธอ นะคะแม่ มาเดี๋ยวมาลองชิมกันเลย เฮ้ย เฮ้ย นะเราก็ต้องกินคู่กับผักแบบนี้ค่ะ เครื่องเคียง สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับพี่ปูค่ะ พริกทอดต้องเข้าพริกทอดต้องเข้าแบบนี้ น่ากินไหมคะ นะคะลองเลย ทุกคน อร่อยมาก ไม่ใช่เป็นเศษปูนะ เป็นก้อนเลยนะคะ ก้อนแบบนี้เลย ดู เป็นก้อนแบบนี้เลย อร่อย บอกเลยว่ากินคู่กับพริกทอดสุดยอดจริงๆนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่เสิร์ฟมาอย่างนี้ ที่พี่เขาเสิร์ฟมาให้นะคะ ทางร้านเสิร์ฟมาให้ก็จะเป็นทอดมันด้วย อันนี้เป็นทอดมันปลากรายนะคะ หอมน้ำยาแล้วก็กลิ่นแบบ ได้กลิ่นของเครื่องเทศแบบว่าเหมือนคนโบราณโบราณทำกันจริงๆเลยนะ นอกจากน้ำยาปูแบบนี้นะคะ ทุกคนยังมีแกงเขียวหวานแบบนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบแกงเขียวหวานนะ เดี๋ยวพี่ปูขอชิมก่อน เดี๋ยวนะ ปกติแกงเขียวหวานไก่ใช่ไหมคะ ก็จะต้องเป็นไก่สับเป็นชิ้นๆชิ้นๆใช่ไหมทุกคนครั้งแรกนะที่เห็นแกงเขียวหวานแล้วไก่ขยายไอไก่ชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ยเธอดูสิมาเป็นน่องเลยอะ ครั้งแรก <laughs> กินยังไงดีเนี่ยพี่เจ้าของร้านบอกว่า แกงเขียวหวานที่นี่นะคะ เป็นสูตรคุณยาย น้ำยาปูเป็นสูตรคุณย่า รู้แล้วเนาะว่าเมื่อกี้ที่พี่ปูบอกว่ากินแล้วรู้สึกว่ากลิ่นเครื่องเทศหอมแบบว่าสูตรไทยแท้สูตรไทยแท้เออสูตรดั้งเดิม <laughs> สูตรไทยแท้ค่ะโอ้แกงเขียวหวานค่ะ อืม พอ อร่อยมาก ทุกชุดจะมีทอดมันให้ด้วย จะกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะ เพราะเรามีของดีเนาะเรามีตัวช่วยดีๆนะคะ แม่ขอเหมาหม้อนี้คนเดียวนะ อย่าแย่งนะ <laughs> ใครนะคะที่ชื่นชอบน้ำยาปูปูเป็นก้อนๆแบบนี้นะ แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ไก่ก็มาเป็นชิ้นๆเสิร์ฟมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ และก็เสิร์ฟมาคู่กับขนมจีนแล้วก็ทอดมันแบบทอดมันนี่หนึบมากเลยนะทุกคน แต่ร้านนี้พี่ปูแนะนำเลยค่ะ ชื่อว่าร้านขนมจีนทอดมันน้ำยาปูบายพิมพ์นะคะ อยู่ถนนบอนสตรีทเมืองทองนะคะ เชิญมาได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนเรียนเชิญเลยค่ะ ไปกินก่อนนะคะอร่อย